ช็อกทั้งวงการ นิวจิ๋วปิดตำนานดูโอ ต้องบอกเลยว่ามีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากสำหรับดูโอสาวเสียงทรงพลังนิวนภัสสรและจิ๋วปิยนุชไม่ว่าพวกเธอจะปล่อยเพลงใหม่อีกเพลงก็มักจะสร้างความฮือฮาไม่น้อย หลายๆคนก็ร้องตามกันหมด ล่าสุดนิวจิ๋วประกาศปิดตำนานทั้งน้ำตา ผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่ม งานนี้บอกเลยว่าแฟนเพลงช็อกทั้งประเทศ ล่าสุดเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของนิวจิ๋วในแกรมมี่ เอ็กซ์ อาร์ เอส จิ๋ว ถ้าจริงๆสำหรับวันนี้จิ๋วคิดว่าใช่ แต่ว่าในคอนเสิร์ตไม่ได้บอกแฟนๆ เพราะว่าอยากให้ทุกคน enjoy moment ของคอนเสิร์ต เสร็จคอนเสิร์ตเราถึงพูดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ปิดตำนานดูโอนิวจิ๋วหมายถึงว่าชั่วคราวหรือว่าตลอดไป นิว ไม่รู้ว่าวันที่เราจะได้กลับมาโชว์กันอีกคือเมื่อไหร่ วางแผนอนาคตไว้สำหรับคู่เรายังไงบ้าง จิ๋ว ก็เป็นเรื่องที่ตกลงกันแบบว่าไม่อยากจะกดดัน ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้เป็นคู่กัน จะต้องเป็นนิวจิ๋วที่ต้องมี part ทำงานคู่กันอะไรแบบนั้น จิ๋วรู้สึกว่าใน part ใหม่ของนิวที่เป็นคุณแม่นั้นจะต้องมีเวลาให้เขาได้เป็นคุณแม่ได้เต็มที่ คุยกันยังไงบ้างก่อนจะมาประกาศปิดตำนาน นิว จริงๆก่อนหน้านั้นเราเคยคุยกันแล้วช่วงก่อนที่มีโควิด จิ๋ว ตอนนั้นจะทำอัลบั้มอีกอัลบั้มหนึ่งก็เป็นอะไรที่รู้กันเบาๆว่าคงต้องแยกกัน นิว ตอนนั้นคิวว่างระหว่างนั้นก็จะตั้งท้องและก็มีผลงานต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าน้องก็ยังไม่มา โควิดก็เข้ามาอีกจนณตอนนี้มันถึงเวลา เราก็เลยรู้สึกว่าเราเคยคุยกันมาแล้วรอบนึง พอดีมันเป็นเรื่องจริงละที่เราต้องปรับเปลี่ยนกันไป